สวัสดีครับผมพี่น้องครับ ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับมาอีกแล้วครับคลิปล่อปลา หมายห้วยครับ มหาสารคาม วันนี้มากับทีมงานสามคนครับผม หยุดน้ำหลังผมออกก่อน ไปครับผม เหยื่อตัว ตัวเทศเหยื่อไม้ครับกบกระโดด ลองหมายมึง มีปลากัดบ่ เหยื่อตัวเก้าแตกครับท่านได้ซ่อมอยู่ เหยื่อบอกหมาน ไปตกคลิปก้อนหน้านี่ แตกครับผม จัดไปเจ็ดตัวครับคลิปล่าสุด มอดบ้านเหยื่อแตก ท่านได้ซ่อมครับผม เอาตัวไม้มาเทศ โอ้กัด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  กัดกัดกัด เสียงหลอกดังขึ้นเก้าแล้วครับผม โอ้กัดบ่ถือ เมืองเหยื่อไม้เฮาสิหมานบ่ ปลาคอน้อยตามกัดอยู่เลยครับว่าหัน
เออหอยหยังมันเดือยมานี่วะ เฮ็ดแบบนี้เลย สงสัยแมงงอนน้ำ สวัสดีแฟนเพจไปล่ะ เปิดคลิปไป
เปิดคลิปแล้ว วันนี้มากับโปรอีกแล้วครับ โอ้เตรียมก็เก่าอุปกรณ์เพิ่น
หนักปวดหลัง แต่นี่ประมาณห้าโล
พกเงียมาประมาณสามร้อยตัว
นั่นน่ะเงียหลายตัวเราไม่ได้ใส่ใส่อยู่ตัวเดียวอ่ะ เงีย
คนเบิ่งหลายปานใดสิได้ทักทายถูก
ประมาณสองร้อยละ
สองร้อย นี่ต้องเอากล้องแบบนี้มาถ่ายแล้วก็ติดที่กันกับซันเดย์เนี่ย
คุณคุณโอ้ปลาสวบอยู่พุ่นแหลมเห็นปะ คุณว่าคุณน่ะ
ไส โอ้จะมาสิตีฮอดไกลปานนั้น
อุ้ย อุ้ย กัดบ่ถือ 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 อุ้ยแลนมาหยัง โอ้ย กัดไต่ใบบัวมา โอ้เสียดายจังวะ กัดอยู่ใต้ใบบัว อุ้ย อืม
ลากเสียงแถว
อย่าใกล้กันอย่าใกล้กันอย่ามาตกใกล้กัน
กัดแล้วติดเลยติ
ติดเลยจังไหนมาหันมันกระโดดเลยกัดแล้วมันกระโดด <laughs> อันนี้ตัวไม้ได้เลย
ลมก็บ่บอกสู
โอ้ยสองตัว มาแล้วครับผม ปลาช่อนตัวแรก ของทริปนี้โอ้ยสวยเสียได้ครับผม กินข้าวแล้ว โอ้มาได้จากเหยื่อปลากับนี่ พี่น้อง หนึ่งแต้ม นับหนึ่งครับผมติดมินมินเดียว ไปลุยต่อ เปล่าทำแต้มครับ บ่ายโมงเหรอ ว่าจะได้ปลาตัวเดียว เงือดไหล ปลากัดไม่ค่อยดีครับมันนี่ โคตรตีบ่ได้ ตีบ่ได้ครับ โอ้ ตียาก บังไม่อยู่ค่ะ มาแล้วครับ ตัวที่สองประเดิม ประเดิมเหยื่อใหม่ครับผม โอ้ย ถ่ายบ่ทันอีกแล้ว สองแต้ม ใส่ไงก็บังหันอยู่นิดนึงครับ นี่ เข่าดวงตาเต็มๆ หมากระเฮาบาด โอ้ย ตกกันยากครับ ตียาก คาต้นอยู่คาครับ ตียาก โปรรอดแล้วครับ โปรแหลม ตอนนี้กำลังขุดแหวอยู่ทางล่าง นี่ เฮ้ยเลย คือบ่เห็นป่า เมืองจังไหนล่ะนี่ ย้ำที่เมืองป่าเมืองจังไหน เดี๋ยวค่อยเมืองครับ โหแต่ว่าเขารอดแล้ว ปลาค่อน้อยอยู่นี่ไปง่ายหาปลาค่อใหญ่ไป แล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ไซส์สวย ไซส์สวยครับตัวนี้ ไซส์สวย อ่า มีเข่าเต็มเต็ม เต็มเลยครับผม แถมที่สาม โอ้ตีตั้งโดนครับ หลุดไปกันหลายตัว ว่าสิได้ตัวนี้ครับผม อ่ะใส่ดีอยู่ ตายเมื่อละวะมูนั่นบริเสียน้ำ อ้าวกบไม้เฮาหมานอยู่ครับ ได้สองแต้มแล้ว จากกบไม้ โอ้ นี่ครับผม สามแต้มเดี๋ยวแช่น้ำกัน เดี๋ยวที่ตายครับ ไปเดี๋ยวลุยต่อ อีกตัวแล้วครับผมมาอีกตัวแล้วครับ ตัวที่สี่ โอ้โห โอ้โห ปลาอยู่นี่ใสสวยครับผม ใสสวย เต็มเต็ม เต็มเต็มครับอือหือ โอ้โหต่อกันเลยครับจากตัวเมื่อกี้ ตัวเมื่อกี้ไม่ อือหือ เก็บครับผม นี่ตาแตกเลย เรียบร้อยครับสี่แต้ม จัดไป ลุยต่อครับผม มันแล้วบาทเนี่ย โอ้โหโดนอีกแล้วครับจัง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  โอ้โห โอ้โหใสสวย โอ้โห ตัวที่ห้าโอ้โหต่อกันเลยครับผม โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้โหใส่ด้วยกันเลยครับผม ตัวที่หาเฮา ไม่ เต็มเต็มครับ เต็มเต็ม ฟึบ ฟึบลงของไป โอ้โหตีไปทางไหนก็โดนครับ ตีไปทางไหนก็โดน <laughs> ตีไปทางไหนก็โดนโอ้ทีมงานตามมาเลย ทีมงานตามมาเลย โอ้ เหยื่อของครับ ลอกดังๆยังมีกับหมานอยู่เด้อ ชอยติดครับ สายติด โอ้ยตัวที่หกมาแล้วครับผม แจ๋ว แจ๋ว ชึบนี่ หกแต้มครับผม ชึบเหยื่อไม่หาแต้ม โอ้โห โอ้ติดนิดเดียวครับบางนี่ คนน่ะรถอยู่บักไกลครับผม ไป ช่วงท้ายแล้วค่ำแล้ว ใส่สวยครับใส่สวย หน่อยกว่าบางหันอยู่ แต่กะถือว่า ได้กะได้การครับผม เหยื่อ กบกระโดดหาแต้มครับ และกะ เหยื่อ เหยื่อปักตัวแรกเลยที่ได้ สำหรับคลิปนี้ ฮะ พอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องครับ ทีมงานแห่วคนหนึ่งครับ โปรแรมได้ครับ รอดมือนี่โปรแรม โอ้เสียงปลาบ่อนไหม บ่อนคักแท้ หกแต้ม ไป ไปไหมไหม เมืองโปเขาตกโชว์ครับ โชว์การตกแบบทั้งรถ <laughs> ฟ้าว
เล็กตัว
หกตัว
โอ้
เศร้าแล้วดิ
ได้ ได้หลายอยู่แต่ว่าปล่อยมันตัวน้อยพอบ่อยากได้หมูตัวน้อย
เห็นบ่
เอาเอาแต่หมูพอกินไหม
คือปั้นเยอะจนมาเลย
เฮ้ยตกปลาเขาก็ปั่นตัวไหน เขาเฮ็ดจังได๋สักกะโยงเอาติ สักกะโยงเอาเด้ล่ะ
แห้วหนึ่งครับผม รอดสอง
โอ้ยถ้าถ้าติดโซฟานี่ก็สิดีเนาะติดบ่หนุ่มๆไปจังซี่นี่
นอนเลยดิ นอนมาได้กับนอนตกกันดิ นอนตกข้างรถอ่ะ
ขนาดในสางยังบ่กินเลย
ไง กลับบ้านเฮา
กลับบ้านหาแก่ หาถอนตัว
พอได้แก่ได้ถอนดิเมียบ่ได้ดอกได้ตัวหนึงล่ะฮะขอบคุณหลายๆครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กำลังใจครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวสรุปผลงานเทออกให้มึงตอนท้ายครับผม นี่ครับผลงาน สองสี่หก หกโตพอดีครับ